สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาพาเพื่อนๆมาในสวนค่ะ นี่ในสวนพี่นาก็มีเห็ดโคนกับเขานะ นี่เห็ดโคนปวกค่ะ เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกนั่นเองนะคะ นี่ เดินไปเดินมาไม่ได้สังเกตเนาะ ก็สวยงามเหมือนกันเนาะ เริ่มที่จะโรยบ้างแล้วเนาะ พี่นาไม่ได้เดินหานะคะ เดินมาเจอโดยบังเอิญนะคะ เดี๋ยวต้องไปดู ตามอ่า ทั่วๆไปด้วยเนาะว่าขึ้นหรือเปล่าเนาะ เอ้ย ปีนี้เพิ่งจะเจอนะเห็ดโคนนะ ปกติแล้วก็จะเก็บได้เยอะเลยนะในสวนเนาะ สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นปวกนะคะ ปวกเก่าเนาะ นี่ สวยเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่นาจะนำไปดองเนาะ